สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมเนี่ยอยู่ map Roblox Anime Ultimate Battleground นะครับผมมันจะมารีวิว3ตัวละครที่ผมไปแบบนั่งฟาร์มกันทั้งวันเลย ก็เลยลงในคลิปนะมีตัวแรกกอนตัวที่2โบลี่ ตัวที่3คือเวอร์จิล เราจะมารีวิวตัวแรกก่อนเลยก็คือกอนนะครับผม skill หนึ่งนะล็อก skill หนึ่งการล็อกอย่างงี้ ตัวนี้ล็อก การใช้หมัด มันจะ skill 2ครับ กันไกลการชอบถ้า skill 3ก็จะเป็นกระดาษ skill 4อ่ะเป็นการชาร์จผมไม่อยากกดเท่าไหร่มันกดแล้วมัน bug อ่ะมัน bug เลยเอาง่ายเดี๋ยวผมจะกดให้คนดูดูกัน แต่มีการแบบเร่งความเร็วก็เร่งแรง ดู ผมต้องวิ่งไปหามอนให้มันตีผมมาเอาง่าย
もうこれで終わってもいい。
โอเคมาดู skill แรกนะครับผม skill แรก skill 2ถึง3ไม่มีเราจะมี skill 4ก็ skill 4ดูกัน นี่ โอ้ยก่อนโอ้ยเงี้ยโอ้ย โอ้ยมันกำ โอ้ย เงี้ย นี่บูลลี่ เรามาดู skill แรกเลยนะครับทุกคน การต่อยปกติอย่างเงี้ย เหมือนเดิม skill หนึ่ง การช้าแล้วต่อย skill 2เป็นการต่อยอย่างงี้ ฮะ ถ้ามัน skill 3เดี๋ยวเราจะมาดู skill 4นะ skill 4เป็นการแบบใช้ barrier ทุกคนดูนะ เขาจะต่อยแล้วไม่เข้าเว้ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้ต่อยเข้าอันนี้ต่อยเข้า skill 2ใหม่นะ นี่เป็นการชาร์จแล้วต่อยอย่างนี้ โอเคเรามา skill แรกเลยทุกคน skill แรกเป็นการชนเลือด โอเคกูว่ากูวืด skill 2ก่อนเลยเหรอ การลากไป skill 3การ เรามาดู ultimate กันดีกว่า skill 4ต้องเล็งไกลๆแล้วทุกคนมาดูกัน อุ้ยยังสวยอ่ะ ต้ม โอเคจะไม่ตายทุกคน เรา skill แรกอันนี้ใหม่ปุ๊บการอย่างเงี้ย แล้วปุ๊บ อย่างเงี้ย กูนั่งเก้าอี้โชว์ skill แรกเป็นการบันนี่ตาไป ทำให้ตัวมัน stun skill สอง นี่ skill สาม นี่ skill สี่ เราดู ultimate กันดีกว่า คลิปได้จบไปๆ แปลงร่างเลย มา skill แรกครับ skill แรกเป็นการใช้ดาบใหญ่นะครับผมมาดูกัน นี่ ประมาณนี้แล้วครับคนดู skill สองก็จะเป็นอย่างนี้ skill สาม อย่างนี้ เรามาดู ultimate ของเวอร์จีกันเลยดีกว่าครับ การใช้ท่า cutscene ก็จะวงกว้างครับตัวอยู่ใกล้ๆเรามาก นั่นเหม็นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ผมว่าผมก็ชอบ โอเค ใครอยากผมรีวิวตัวละครอะไรบอกมาได้ครับเดี๋ยวเราไปรีบฟาร์มมาให้แล้วมันรีบรีวิวโอเคไหมครับ
<laughs> ไม่บอก หายไป